เบิ่งมันเนี่ย
ใส่แว่นตากินเขาวอยู่ข่อยข่อย
มันหมดแอมมันเห็ด
วันนี้เหรอมันตีดังมันโน่จัก
เจ้ายังกับข่อย
อืม
แต่บางรถมันเห็ด มันจะตามเด้อมันก็บ่อายคนเนาะ
โอ้มันเนี่ยคอนเทนต์เนี่ยน่ะ
เฮ็ดเป็นแต่อย่าอายเนาะแอมเนาะ
บ่อยากอายดอกมัน มันลึงบ่แห้งล่ะ
แม่นว่า
โอ้ยเขา
มันด้านแล้ว
เป็นดาราเลย
นี่จะไกลบ่
ใส่ไก่
เออไกลเหรอ
อืม
ไกลเลยเนาะ เปิดใจ
กินไปอามั้ง
แม่พี่น้องมากินข้าวนี่
หลายพนามา มาดีกว่าอยากเก็บ
ไก่ไก่เนาะ
ครับผมจุก มานั่ง นั่งขัด จัง
สวัสดีครับ พี่น้อง เจ้าเครื่องเสียงและท่านผู้ชม ที่รักทุกทุกท่านครับผม ผมบ่าวหน่อยชัยยัน ซาวด์ครับ นี่มาลงเวทีเครื่องเสียงอยู่ บ้าน บ้านหยังก่อนเฮ้ยบ่าวแอม มันน้องขวัญบ่ อยู่บ้านหนองขอนตำบลสิงห์ครับพี่น้อง จำบ้านไม่ได้ครับ มาทำกันตีคนครับหมู่นี่ มาครับเบ้าจ้าง เบ้าจ้าง คนความรู้ครับ ครับ ตรงไหนประมาณสักหกสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ ครับพี่น้อง มาตรเตียเรียบร้อยชุดหนึ่งครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับผม
นี่ครับนี่ครับ นี่ครับไอ้เหียนครับ ไอ้เหียนคนกอมเมียครับ ครับพี่น้อง บ้านหนองขอนตำบลสิงห์ครับแรงล้ำก่อนมาอยู่ของอาจารย์คมสันครับพี่น้อง ไป น่าจะลงเลยหาหกสิบเปอร์เซ็นต์แหละครับนะครับ ไปช่วงน้องกันครับพี่น้องว่า พื้นที่กว้างครับ เบ้ายำครับ เบ้ายำ กินเที่ยวครับพี่น้อง วันนี้ลงเบียร์ขางละหกครับพี่น้อง เบียร์ขางละหกแขนขางละสอง แขนขางละสองแต่ว่าก็เป็นตู้สามคูณสองครับพี่น้อง ครับ กลางสามดอกแหลมสองดอกครับ ครับพี่น้อง เป็นเวทีหาขาครับเวทีแบบมินิครับพี่น้อง พื้นที่กว้างเป็นคอนกรีตครับ เบ้าช่าง คนความรู้กำลังอยู่ถอยหลังครับ ขึ้นตู้ครับเบ้ายำขึ้นโค้งนางล้านครับพี่น้อง ไอ้ยันเอาขานี่ขึ้นอีกหน่อยนะนี่ ขาหน้าเจ้าครับ ยังมันจากเอียงเอียงอยู่ อีกนิดนึง พอครับพอเบิ้งเบิ้งข้างหลังดูข้างหลังมีตัวหลวมบ่ ครับ เรื่องมีลำก่อนประยุทธ์ครับ หมดลำลำม่านสองทุ่มครับพี่น้อง เลิกนายจะประมาณตีหนึ่งครับ น้องเขามาแล้วฝากกดติดตามครับ ถอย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  ถอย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  ถอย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  ถอยถอย ถอย เมาสร้างมันเดียวลอกใส่มันดีใจได้ป่ะครับพี่น้อง เนี่ยหนึ่งสองอึดบ่ได้อีกบ่ได้อีกอึด ได้บ่ได้ ได้อีกบ่นั่น
ได้แล้วครับได้แล้ว
ตายเลย
ว่ามันเดียวลอกใส่บ่ได้ครับพี่น้อง